ใครสายออกกำลังกายอยากหุ่นสวยแล้วก็สุขภาพดีนะคะ วันนี้กวางมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากพืชนะคะ MX Protein ค่ะ เขามีสารสกัดจากถั่วอัลมอนด์ถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วต่างๆกว่า 10 ชนิดเลยค่ะ ย่อยง่ายดูดซึมไว แล้วก็ที่สำคัญไม่มีแลคโตส ส่วนตัวกวางชอบทานหลังออกกำลังกายเสร็จทดแทนมื้ออาหารเลยนะคะ เพราะว่ามีแคลอรี่ต่ำแล้วก็สามารถคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ รสช็อกโกแลตทานง่ายแค่ชงกับน้ำเปล่าก็สามารถทานได้เลยนะคะ ตัวนี้กวางแนะนำเลยค่ะ
เอาใจคนรักสุขภาพต้อง MX Protein เพียวโปรตีนจากถั่วแอลมอนด์ผสานถั่วเหลืองสกัดแบบ isolate และถั่วจากทั่วทุกมุมโลก รสช็อกโกแลต อร่อยทานง่ายแน่นอนค่ะ ทานเป็นประจำทุกวันช่วยบำรุง ฟื้นฟู ซ่อมแซม เสริมเซลล์ดีๆให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
แนนก็จะมาแนะนำโปรตีนที่ทำมาจากพืชค่ะ นั่นก็คือ MX Protein นั่นเองค่ะ MX Protein นะคะ เป็น plant-based protein ค่ะ ที่สกัดจากถั่วต่างๆ แล้วก็ธัญพืชค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ย่อยง่ายไม่มีแลคโตสค่ะ และเลือกทาน MX Protein หลังออกกำลังกายค่ะ เพราะเป็นโปรตีนที่ดูดซึมไวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็ดูแลกล้ามเนื้อของเราค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองไปช็อปกันได้ค่ะ plant-based protein ที่ทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมาก